สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีครูโยมีต้นไม้จะมาให้เพื่อนๆได้รู้จักอีกหนึ่งต้นนะครับ ก็คือต้นหว้า นะครับ ต้นหว้าก็คือต้นนี้ ต้นหว้านี่ก็จะออกลูก ที่จะเก็บกินได้ก็ประมาณเดือนเมษานะครับ เดือนเมษายนเนี่ย ต้นหว้าก็จะเริ่มมีสีดำให้เพื่อนๆได้เห็นแล้ว และถ้าเขาแก่มากๆปุ๊บจะเป็นสีดำเนี่ยก็สามารถที่จะกินได้ บางจังหวัดทางภาคอีสานเนี่ย เขาจะแบบเก็บขายกัน หรือไม่ก็ตามต้นในป่าเนี่ยก็จะมีเด็กๆไปปีนเก็บตามต้นกันนะครับผม ต้นหว้านี่ก็มีสรรพคุณทางยาเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเป็น สำหรับบำรุงร่างกาย หรือถ้าผลของเขาเนี่ยก็จะแก้ พวกท้องร่วงท้องเสียนะครับผม ต้นหว้านี่จะเป็นไม้ยืนต้น ที่ต้นค่อนข้างจะใหญ่นะครับ อายุหลายปี ที่จริงต้นเขาใหญ่สูงถึง8 เมตร 10 เมตรได้เลยนะครับ ต้นจะใหญ่มาก นะครับ ต้นหว้านี่ตอนนี้ที่คุณโยสังเกตดูนะครับ จะมีอยู่2สายพันธุ์ คือเป็น หว้าโบราณ ก็คือว่าต้นเนี้ยหว้าโบราณนี่ลูกเขาจะเล็ก ลูกเขาจะเล็กนะครับ ก็ จะขึ้นตามป่าตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นต้นหว้าที่ขึ้นเอง จากการเม็ดตกมาหรือมีนกมีแมลงคาบไปกินแล้วก็ตกแล้วเขาก็จะขึ้น อันนี้เป็นหว้าโบราณนะครับ และหว้าอีกพันหนึ่งคุโยก็มีในสวนแต่ยังไม่ออกลูก จะเป็นหว้าสมัยใหม่ ต้นหว้าสมัยใหม่ ต้นนั้นเขาจะปลูกเป็นเชิงเศรษฐกิจ ก็คือจะมีลูกใหญ่ นะครับผม รสชาติของหว้านี่ เขาจะกินลูกสีดำๆเนี่ย ก็จะมีรสชาติแบบ หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆนะครับ แล้วก็จะมีหวานนำ นะครับ ก็อร่อยดี เด็กๆจะชอบกินกันมากนะครับผม ต้นหว้าเนี่ย ถ้าคนที่ ไม่ได้สังเกตนะ ที่แบบดูผ่านๆนะ จะมีคล้ายๆกับต้นสีหวดอย่างที่คลิปของคุณโยที่เคยลงไปแล้ว สีหวดกับลูกหว้าเนี่ยจะคล้ายๆกัน นะครับ แต่สีหวดเขาออกเป็นช่อ แล้วก็จะเป็นกลุ่มๆกลุ่มๆแต่หว้าเนี่ยเขาจะออกลูกเป็นกระจาย มันไม่ ได้เหมือนพวงกับสีหวดเท่าไหร่นะครับ หว้าเขาจะออกเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสีหวดก็จะแบบเป็นนั้นมาเลย แต่ลูกก็ลักษณะเดียวกัน รสชาติก็คนละทาง ต้นหว้านี่จะเป็นกลิ่นหอมของต้นหว้า นะครับผม อย่างตอนเนี้ยช่วงเนี้ย ก็ประมาณเดือนเมษายนเนี่ย ถ้าใครไปตามตลาดนัดเนี่ยก็อาจจะเจอลูกหว้า ที่มีขายอยู่ตามตลาดนัดนะครับ แต่ที่เขาขายกันเนี่ยจะเป็นหว้าพันธุ์ลูกใหญ่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆ เห็นก็ลองซื้อมาชิมมาทานกันได้นะครับ เขาอาจจะคลุกน้ำตาลหรือเกลือให้ออกรสชาติขึ้น นะครับ เพราะว่าถ้าลองเพื่อนๆได้กินเนี่ยก็จะรู้ว่าก็ จะบอกว่าต้นหว้าเนี่ยจะไม่มีคนที่ปลูกนะคงไม่ได้ใช้ยาสารพิษสารเคมีต่างๆนะครับ ถ้ากินลูกหว้านี่ก็จะเป็นผลไม้ที่ปลอดสารพิษชนิดหนึ่งนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ ข้อมูลเกี่ยวกับลูกหว้าพอสมควรนะครับ วันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ ติดตามครูโยลูกชาวสวนด้วยดีมาโดยตลอดนะครับผมขอบคุณมากครับ